สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับผมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ โอ้ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตามหาคนดังระดับประเทศเลยเนาะ แต่ของเพิ่นอีหลีพี่น้อง รัฐบาลไทยเนาะ ซาจนจน ห้างวดหกงวดติด เลขมีที่มา
เออ มีที่มา
เพิ่นเอามาแตลอด ฟันขาดล่างพี่น้อง แต่ออกบน แต่ก็เข้าอยู่ 27 72 เนาะ
เอฟซีรอได้รอบนี้มาให้
ฮะ
เอฟซีรอ
ติ
บอกตามให้หน่อย
เพิ่นให้มา
เออ
สี่งวดห้างวดแล้วแม่นบ่
อยู่ท่าพี่น้อง หัวหยูหัวหยอง
ห้างวดแล้ว
อยู่ไสล่ะเนาะ
เลขซองบ่ เลขซอง คือเขาเจ้าแบ่งปันมา
เจ้าที่ผลบ่
ได้บ่งวดนี้ได้บ่
ได้ ได้นะ
ได้แท้แม่นบ่
ได้ ถาม
อ้าว พี่น้อง ได้แท้ แต่ว่าตอนนี้คลิปนี้
นี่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 
ไปเล่าก่อน ใส่บ่เบิ่งดูก่อนว่าหัดเป็นจังได
งวดที่แล้วนี่นี่
นี่ นี่
เสียสิว่าบ่เห็นนี่
เออ
นี่ล่ะรัฐบาลไทยของเซียนขุนไกร เมื่อมันไปแต่ตองหมดผมบอกมาหา
ว้า มีชุดเดียว
นะคะ นี่นี่ แต่เพิ่นให้ล่างนะพี่น้องนะ ฟังดีๆนะ เพิ่นให้ล่างแต่ว่าขึ้นบน นี่ มีให้เห็น แต่ที่สำคัญติดสองเบิดเลย
ติดสอง
คันว่าแล่นสองให้ว่าได้ตัวนี้
วิ่งสอง
สิบนสิล่างกับพิจารณาเมืองเอาบาดนี่ ต้องดูดีๆนะ มีให้เห็น
มีสามคู่หนึ่งพี่น้อง มีแค่นี้แม่นบ่แต่ละงวดน่ะ
ตัดตัวเลยมันจะหมด
โอ้
ถ้าผู้ใดติดตามเฉพาะชุดล่าง แต่ว่ามันมีโอกาสขึ้นบน
สี่งวดห้างวดติดอะ มาล่างตลอดแม่นบ่
ตลอด ตลอด มีงวดเดียว
มีงวดนี้ขึ้นบน
แต่ผัวมาจังถือมาสี่ล้างกันนะ
โอ้ อ้าว พี่น้อง 72 27 มีฉะนั้นไปกลับไว้
ไปกลับ
ขึ้นทั้งบนทั้งล่าง
ขึ้นทั้งบนทั้งล่าง
มีงวดเดียวละ ขึ้นบนมีงวดเดียวมันนะ
เออ มีงวดเดียว
แสดงว่าแตะก่อนหน้านั้นเป็น
ล่างอย่างเดียวเนาะ
ล่างอย่างเดียว
สี่ล่างอย่างเดียวเพิ่นก็ได้ นี่มาถือนะ
เจ้าเลยมั่นใจล่างอย่างเดียว
มันบอกว่าล่างกันเนาะ
มันเขาเจ้าเคยได้เนาะ
มีสี่งวดแล้ว เพิ่นได้มาสี่งวดแล้วงวดนี้ขึ้นบน
โอ้ เอาแต่ว่ามื้อนี้
แต่ว่าวันนี้วันศุกร์ที่ 18
18 ครับ
เมษายน 2568 เจ้าสิฝากแนวทางหยังล่ะ เอฟซี
ทั้ง
ลาวพัฒนา
ลาวพร้อมไทยพร้อมเลยดิ
เอาลาวพร้อมไทยพร้อม แต่ว่าไทยรอก่อนพี่น้อง คลิปนี้เป็นของลาวก่อน ไทยใจเย็นๆ กดรอกดติดตามไว้
หยอดเขาก่อน
หยอดเขาให้เรียบร้อยซะก่อน
เดี๋ยวกันเด้อ
เดี๋ยวค่อยสิเอาถามเพิ่นซะก่อนดอกพี่น้องเนาะ กดติดตามไว้สำหรับรัฐบาลไทย คนถามว่าไปตามให้เนี่ย คนแล่นรถตามหาแต่มื้อเช้าพี่น้อง สุยสวนกันสวนไปสวนมา
แปดอยู่นี่แหละ
แต่ว่ามาพ้อแล้วจอดแล้วนี่ จอดรถไว้แล้ว
อยู่แล้วบ่
อยู่แล้ว จอดไว้แล้วนี่
แล้วเขาก็ดิ
ก็เลยว่า เอาลาวแนวทางต่างงานประเทศให้เพิ่น เซียนขุนไกร
เพราะอะไรค่ากาแฟมื้อแรก
เย็นวันที่ 18 เมษายน
18 หลังสงกรานต์แล้ว
มั่นใจปะ
มั่นใจตัว
ขาดปัดเลย โอ้ ฝันบ่ล่ะ
ฝันจำไม่หรอก
ติ แต่อันนี้เป็นสูตรคำนวณแม่นบ่ ได้สูตรมาใหม่ติ ฮะ ได้สูตรมาใหม่
มาใหม่อยู่
ฮะ
มาใหม่แหละ
โอ้ สดๆ ร้อนๆ ได้เตี๋ย
หลายมื้อ หลายมื้อแล้ว
โอ้ เอาพี่น้องเนาะ หลังจากสงกรานต์มาประเดิมเลย ประเดิมเลยสำหรับต่างประเทศได้อพี่น้องเด้อ ลาวขุนไกรเพิ่น มีไหม มีหลายบอกด้วยล่ะ
ออกนี่ โอเค
มีเงินซื้อ
เอาลงมาแล้วมีหลายอันอยู่ เอาพี่น้อง ปากกาก็บ่อยากออกดอก เลขสิออกบ่เนาะ
เขียนใหม่ครับ
เขียนไหม เขียนไหม
สิบ่เห็น
เอาพี่น้องเนาะ ลาวขุนไกรจะเป็นจังใด มื้อแลงนี่จะได้เฮได้ปังบ่ เออ หลายบอกอยู่ สำหรับล่างอย่างเดียวสามคู่เนาะ งวดนี้ไปข้างบนไปกลับพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ กันไว้ อย่าพลาดเด็ดขาดครับผม กดรอไว้เลย เดี๋ยวนี่หยอดเข้าแล้วนี่เจอกันเลย ให้เพิ่นมีเวลาทำงานแล้วก็พักผ่อนเย็นๆ อากาศเย็นๆ เลขมันจังสีนั่นพี่น้อง งวดว่าหันปล่อยตั้งแต่งวดแรก แล้วก็โค้งสุดท้ายก็ยังมา 24 27 คือเก่า บ่ได้ถิ่มไปไสเพิ่นว่า เลขอยู่สั่งมั่ง กดรอไว้เลยพี่น้อง
มีคู่ใดนะ บอกเอฟซีไปก่อน
ฮะ
เรื่องแล้วบ่
ลาวแล้ว
ลาว แนวทางลาวพัฒนาไง
เอา 427 นะ
สามตัวเลย
427
ถ้าผู้ใดอยากได้สามตัวบ่
427 เลย
โอ้
วิ่ง 7 นะทีเดียว
โอ้ สายรูดสายวิ่ง วิ่ง 7 โอ้ วิ่ง 7 ได้อพี่น้องเด้อ
ขึ้นมันตกกันขึ้น 3 2 3 เหมือนกัน
โอ้ สามตัว 427
427
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เอามันสิหน่อยเถอะ
อันนี้ยังบ่เปลี่ยนเงิน
ที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้ว
เอา 7 ตัวเดียวเนาะ
โอ้ เอาพี่น้องเพิ่นคัดแข็งๆ แน่นๆ แก่นๆ
เป็นสูตรบ่อันนี้ หรือว่าเจ้าฝัน
สูตรนะ
โอ้ สูตร
มันก็มี 7 กับ 3 ก็เอา 0 กับ 2 ใส่นั่น เออ เอา 7 ตัวเดียว
โอ้ มี 7 กับ 3 คันมันวิ่งสองชุดอ่ะ
ก็เลยเอา 7 ตัวเดียว
ก็เลยว่า 7 น่าจะมาแฮง
มาแฮงตัว สี่คู่นั่นแหละ เท่านั้นแหละ
โอ้ สามตัว 427
ตัวเดียวเลย
สับไปสับมาหันมันบ่
ใช่ตัว
โอ้
บ่หลายคู่ดอกพี่น้องมื้อแลงนี่
แต่ตัวฟันคักๆ ตัวใด
427 เนี่ย
โอ้ 427 เลย
427 คือ
เอาตัวเก่าเลขใหญ่นี่
โอ้
บ่ได้ก็เลขใหญ่น่ะ
โอ้ 27 น่ะ
มันมาตรงกันอีกพอดี
โอ้ โอ้ โอ้
มันมาตรงกันกับสูตรเจ้าพอดีอีก
บ่แม่น แต่ว่าแต่มื้อนั้นน่ะเห็นเขาเจ้าอันเลขใหญ่ก็ให้ เลขลาวก็ให้บ่ แต่ว่าเลขใหญ่ให้ 72 ลาวให้ 27 เอาเลขใหญ่ก่อน ให้ตัวหลายมื้อแล้ว
เอา สำหรับมื้อแลงนี่ก็ 472 427 427
ตัวเดียว ตัวเดียวฟัน 7
ตัวเดียววิ่ง 7 ได้อพี่น้องเด้อ
ซื้อได้ไงล่ะ เอาที่ไหนไงล่ะไป ตัวของเก่าเนี่ย
ซื้อไว้
เออ
เอฟซี
แต่ว่าตัวไหนก็ 03 23 เหมือนตัวรอง
ตัวรอง
รองมัน 7 กับ 3
โอ้ ถ้า
อันเพราะว่าที่ธรรมดา 7 บ่มา 3 มาเห็นนะ เลยเอา 7 หลายกว่า คู่อันรักมันก็จับคู่ที่ 03 ก็ 23 มันเอาแค่นั้นนะ 07 27 นั่นแหละ เพราะว่า 2 กับ 0 มันตัวนี้เลยเอาสำคัญเนาะ เอา 7 กับ 3 ไม่ออก เอา 7 ตัวเดียว
โอ้ เอาง่ายไหมพี่ จะเห็นบ่เนาะ ตัวเลขที่มืดแต่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้กลางเดือนคักๆ นี่
พวกหน้านู่น
อาจจะเห็นไหม เออ เออ นกก็สั่นละ พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอเอาครับผม จดๆ ด้วย 427 ครับผม สามตัวเม็ดเดียว เนาะ
กองอะไรเงี้ยพี่
ถ้าตัดก็ตัดเอา 27
07
07 27 เนาะ ตัวรองก็คือ 03 23 แม่นบ่
กันเลยนะ
ตัวกัน
ที่ว่าหัน 7 7 มากครับ หัน 7 ว่า 7 บ่มากมา 3 นั่นนะ นั่นแหละ
ถ้า 7 ไม่มาก็คือตัวรองมา 3
ถ้าเกิด 3 มาตัวนี้
เอาพี่น้องเนาะ ฝากต้อนเอฟซีสุขุมสุขคนสำหรับลาวเซียนขุนไก่ครับผม มื้อแลงนี้เด้อพี่น้องเด้อ เย็นวันศุกร์เนาะ วันศุกร์
มีถ่ายวันที่
วันศุกร์เนาะพี่น้อง แต่ว่าใครที่รอรัฐบาลไทยเนาะ คลิปหน้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ จะเป็นจั่งใด กดติดตามกดรอไว้พี่น้องเนาะ เอาตัวนี้ไปเสี่ยงมื้อแลงก่อนเนาะ เพื่อได้โชคได้หมานนำกัน 02 07 เด้อพี่น้อง นวลไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
บ่แม่น 03 07 03
ฮะ
02 03 เนี่ย
03 ก็ 07 เลย 03 07
23
23 27
นั่น
สามตัวก็ 427 พี่น้อง เอาแคปหน้าจอเนาะ เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านเนาะ ขอให้โชคหมานร่ำรวยสุขุสุขคนครับผมเนาะ เจอกันใหม่ รัฐบาลไทยเซียนขุนไกร จะวางตัวไหนให้มา เลขลับเพิ่นได้มายัง อย่าพลาดครับ รอติดตามไปพร้อมกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ